ในกรณีที่คุณแม่มี หมู่เลือด RH ลบนะครับและลูกในครรภ์มีหมู่เลือด RH บวกอาจจะส่งผลอันตราย ต่อลูกในครรภ์นะครับสวัสดีครับผมนายแพทย์สมนิมิต เหลืองรัศมีรุ่งนะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษามีบุตรยากณบุตรสยามนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องที่สำคัญมากเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เตรียมตัวจะมีลูกนะครับ นั่นคือการตรวจสุขภาพและการเตรียมตัวก่อนตั้งครรภ์ก่อนมีบุตรนะครับ การตรวจสุขภาพและการเตรียมตัวก่อนมีลูกนะครับมีอยู่ประมาณ4เรื่องนะครับ เรื่องที่1นะครับ คือการตรวจหาโรคที่อาจถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับ จากคุณพ่อคุณแม่ไปสู่ลูกนะครับเช่นโรคทาลัสซีเมียนะครับ มีหลายคู่นะครับไม่ทราบว่าตัวเองมีพันธุกรรมทาลัสซีเมียซ่อนอยู่นะครับ ถ้ามีการถ่ายทอดไปสู่ลูกก็อาจจะทำให้ลูกเป็นโรคทาลัสซีเมียชนิดรุนแรงและก็เป็นโรคเรื้อรัง จำเป็นต้องมีการให้เลือดตลอดชีวิตของเขาก็ได้นะครับเรื่องที่2นะครับก็เป็นเรื่องการ ตรวจการติดเชื้อที่สำคัญนะครับซึ่งอาจมีผลต่อลูกนะครับได้แก่ เชื้อ HIV เชื้อซิฟิลิสโรคตับอักเสบ B นะครับ ซึ่งการตรวจให้รู้ก่อนจะทำให้มีการดูแลสุขภาพและรักษาให้เรียบร้อยก่อนที่จะมีลูกต่อไปนะครับ เรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตรวจหมู่เลือดหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าการตรวจกรุ๊ปเลือดนะครับ กรุ๊ปเลือดที่สำคัญนะครับก็มี2ระบบนะครับก็คือระบบ ABO กับระบบ RH นะครับซึ่งตัวระบบ RH เนี่ยหลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับเป็นกรุ๊ปเลือดที่สำคัญนะครับ ในกรณีที่คุณแม่มี หมู่เลือด RH ลบนะครับและลูกในครรภ์มีหมู่เลือด RH บวกอาจจะส่งผล อันตราย ต่อลูกในครรภ์นะครับมีการทำลายเม็ดเลือดแดงเนื่องจากเลือดแม่ลูกไม่เข้ากันนะครับอาจจะทำให้เกิดการแท้งหรือทำให้เกิด ทารกออกมามีสุขภาพที่มีปัญหาก็ได้นะครับการเตรียมตัวอย่างที่4นะครับก็คือการตรวจหาภูมิคุ้มกันต่อโรคบางอย่างนะครับ ซึ่งสามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนก่อนตั้งครรภ์นะครับเช่นโรคหัดเยอรมันนะครับซึ่งถ้ามีการติดเชื้อหัดเยอรมันในระหว่างการตั้งครรภ์อาจจะทำให้เกิดความพิการของทารกชนิดรุนแรงก็ได้นะครับในรายที่ไม่เคยมีการติดเชื้อหัดเยอรมันมาก่อน หรือตรวจพบว่ายังไม่มีภูมิคุ้มกันต่อหัดเยอรมันก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนให้เสร็จเรียบร้อย ก่อนที่จะตั้งครรภ์นะครับดังนั้นครับการตรวจสุขภาพและการเตรียมตัวก่อนการตั้งครรภ์ก่อนการมีลูกที่ดีนะครับ ก็คือการตรวจเลือดนะครับในกรณีที่อาจจะมีปัญหาต่อลูกนะครับซึ่งการตรวจเหล่านี้จะทำให้สุขภาพของคุณพ่อและคุณแม่นะครับได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด รวมถึงสุขภาพของลูกที่จะเกิดมานะครับให้เป็นเด็กที่มีคุณภาพนะครับและมีสุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับท่านใดที่ วางแผนที่จะมีลูกนะครับแนะนำนะครับก็ยินดีนะครับที่จะมาปรึกษานะครับเรามีบริการเหล่านี้ทุกขั้นตอนนะครับเรียนเชิญนะครับ